ห้องพระหันถูกทางถูกที่เป็นเศรษฐีจะร่ำรวยสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านครับพบกันทางช่องไลสาระชาแนลกันอีกเช่นเคยครับวันนี้นำพาท่านผู้ฟังมารับฟังเรื่องราวดีๆก่อนรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับเชื่อว่าทุกบ้านมักจะมีหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชาไว้ในบ้านเสมอเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองปกปักรักษาคนในบ้านและเพิ่มความเป็นสิริมงคล แต่บางคนก็ไหว้พระทุกวันสวดมนต์บูชาทุกวันแต่ยังพบกับเรื่องเดือดร้อนก็อาจจะเป็นไปได้ว่าวางหิ้งพระผิดจุดวางไม่ถูกต้องแทนที่จะหนุนนำความเจริญกลับกลายเป็นทวงชีวิตและขัดโชคลาภตำแหน่งที่ไม่ควรวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในวันนี้ไลสาระชาแนลได้รวบรวมมาฝากท่านผู้ฟังลองมาติดตามรับฟังกันครับหนึ่งห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์หิ้งผนังห้องน้ำอันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่ควรทำและเชื่อว่าหลายท่านน่าจะรู้ซึ่งหากพูดถึงเหตุผลตามหลักเบญจธาตุนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นตัวแทนของธาตุไฟ ส่วนห้องน้ำถือเป็นธาตุน้ำตามธรรมชาติน้ำจะดับไฟ จึงถือเป็นธาตุที่กระทบหรือพิฆาตกันนั่นเองสองห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือขอบประตูเพราะประตูเป็นจุดที่ไม่มั่นคงมีกระแส ที่วิ่งลอดผ่านไปมาอยู่ตลอดจะก่อให้เกิดความวุ่นวายภายในบ้านอีกทั้งโชคลาภที่มีมายังหายหมดอีกด้วยครับสามห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้คานบ้านเนื่องจากมีความเชื่อว่าคานจะกดทับองค์ทำให้พลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกกดเอาไว้ไม่สามารถช่วยได้อย่างเต็มที่หรือหมดความศักดิ์สิทธิ์นั่นเองสี่เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้ามเป็นห้องน้ำหรือเตียงนอนเพราะเปรียบเสมือนการไม่เคารพบูชาทำให้ชีวิตไม่เจริญรุ่งเรืองหรือก้าวหน้า ห้า ห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์หิ้งเสาลอย เชื่อว่าหลายบ้านทำแบบนี้ตามหลักเสาลอยแสดงถึงความไม่มั่นคง ดังนั้นการเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปวางในที่ที่ไม่มั่นคง ก็จะส่งผลให้ชีวิตไม่มั่นคง ไม่เจริญรุ่งเรือง ถดถอยตามไปด้วยครับมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับ นอกจากนี้การเรียงลำดับพระบนโต๊ะหมู่บูชาและหิ้งพระในบ้านก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน เพราะเป็นการเพิ่มพูนบารมี เสริมสิริมงคล เสริมความร่ำรวยให้กับผู้อยู่อาศัย เก้า วิธีการจัดลำดับหิ้งพระให้ถูกต้องตามแบบฉบับโบราณ หนึ่ง พระพุทธรูป พระประธานที่อยู่ในตำแหน่งสูงสุดต้องเป็นพระพุทธรูป นั่นคือตัวแทนของพระพุทธเจ้า องค์พระศาสดาที่นิยมบูชานั้น ได้แก่พระแก้วมรกต พระพุทธชินราช พระพุทธชินสี เป็นต้น การจัดวางนั้นต้องลำดับตามบารมีขององค์พระและระวังอย่าให้องค์พระอื่นในตำแหน่งต่ำกว่า หรือช่อดอกไม้บูชาอยู่ในระดับสูงกว่าเกินองค์พระประธาน สอง พระอรหันต์ในกรณีบ้านบูชาองค์พระอรหันต์ให้วางในตำแหน่งรองลงมาจากพระพุทธรูป ส่วนใหญ่พระอรหันต์ที่นิยมบูชาในบ้านได้แก่พระสารีบุตร พระอานนท์ พระราหุล พระศรีวลี พระสังกัจจายนะ พระบัวเข็ม หรือพระอุปคุตนั่นเอง สาม พระอริยสงฆ์เกจิอาจารย์ ลำดับรองลงมาคือพระอริยสงฆ์เกจิอาจารย์ที่นิยมบูชาในบ้าน ได้แก่หลวงปู่ทวด หลวงปู่โต ซึ่งหากมีองค์พระอริยสงฆ์บูชาในบ้าน การจัดลำดับตามสมณะให้พิจารณาจากการละกายสังขาร แล้วลำดับตามความอาวุโส วางในฝั่งซ้ายขององค์พระพุทธองค์ไล่มาฝั่งขวาตามลำดับสี่รูปเหมือนสมมุติสงฆ์หรือพระเกจิอาจารย์นอกจากนี้ในบ้านยังบูชาพระสมมุติสงฆ์ตามศรัทธาส่วนบุคคล อาทิหลวงตามหาบัวหลวงพ่อคูณรวมถึงหลวงปู่ต่างๆที่คนไทยผูกพันมาเนิ่นนานห้าพระบรมรูปพระมหากษัตริย์ไทยลำดับต่อมาคือรูปเคารพรูปปั้นขององค์พระมหากษัตริย์ไทยผู้เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยอาทิพ่อขุนรามคำแหงพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า หกเทพเจ้าฮินดูให้เรียงลำดับเช่นเดียวกันคือพระศิวะเจ้าแม่อุมาเจ้าแม่กาลีพระนารายณ์พระลักษมีพระพรหมพระสุรัสวดีพระพิฆเนศพระอินทร์ท้าวเวสสุวรรณและพ่อฤาษีเจ็ดพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุหากที่บ้านบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุให้พิจารณาดูว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์ใดหากเป็นของพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าให้วางในตำแหน่งรองจากพระพุทธรูปแต่หากเป็นพระธาตุของพระอรหันต์พระอริยสงฆ์ให้วางรองลงมาเรียงตามลำดับเช่นกัน แปด อัฐิและรูปบูชาของบรรพบุรุษหากจำเป็นต้องอยู่บนหิ้งเดียวกันกับองค์พระบูชาให้วางในตำแหน่งต่ำกว่าองค์พระแต่หากมีพื้นที่สามารถแยกบูชาได้ เก้า สิ่งปลุกเสกเครื่องรางของขลังต่างๆแม้ว่าตามหลักพระพุทธศาสนาจะไม่ระบุไว้ให้บูชาสิ่งอื่นใดแต่ก็มีความเชื่อส่วนบุคคลที่นับถือบูชาสิ่งปลุกเสกเครื่องรางของขลังเพื่อป้องกันให้ปลอดภัยในกรณีที่บ้านบูชาสิ่งปลุกเสกตามความเชื่อและความศรัทธาอาทิกุมารทองรักยมนกคุ้ม วัวธนู ควายธนู สามารถวางไว้ให้ต่ำกว่าองค์พระ แต่หากสามารถแยกหิ้งบูชาได้ ก็จะดียิ่งขึ้นไป มิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับ สิ่งสำคัญในการจัดวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อย รักษาความสะอาด อย่าให้มีฝุ่นหรือหยักใยไม่ว่าจะเป็นหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชา และห้ามลืมบูชาพระเป็นอันขาด การบูชาพระแบ่งเป็นสองด้วยกัน คืออามิตรบูชา เป็นการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน และการปฏิบัติบูชา หรือการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คือการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา หากปฏิบัติบูชาทั้งสองแบบนี้แล้ว จะเสริมบารมีให้เจ้าของบ้านอย่างแน่นอน
ไร้สาระ Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขปราศจากความทุกข์สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ